น้องน้ำหวานตอนแรกทักแม่แม่แม่มาดามดอลลี่อะไรอะแล้วท่านไม่ตอบเราท่านไม่ตอบเราวันที่สองก็ไปเจอท่านอยู่กับน้ำหวานน้ำหวานก็แม่ดอลลี่ก็คุยอะไรกัน้ำหวานอะเราก็ได้คนภาษาใต้นะ แล้วเราก็บอกว่าหนูทักแม่แล้วแม่ไปจอบหนูก็ซักกับน้ําหวานกันแล้วกันก็เลยสั่งกับน้ําหวานมาชุดหนึ่งมากินพอกินปุ๊บแม่กินอันนี้ก่อนเลยขั้นตอนแรกมาถึงแม่กินอันนี้เลยกินแล้วก็พอตกช้ามาอาบน้ําโอ้สบายตัวบอกไม่ถูกเลยมันไม่มันแม่กินตัวอื่นมันจะบิดไส้บิดไส้แล้วก็ไปนั่งแต่มันออกนะแต่มันบิดไส้อ่ะมันบิดพุงบิดไส้แล้วก็ทรมานขาแม่กระชามือก็ชาก็ปวด ไอหายเจ็ดร้อยกล่องหนึง่งก็ว่าดีดีกูก็ซื้อกินก็นกนไม่หายอ่ะเขาบอกให้ไปกินอีกอยอออีกอยี่ห้อหนึ่งหมื่นกว่าบาทสามกล่องเป็นไฟเบอร์เป็นนี่เป็นปเนี้ยล้างสารพิษล้างน้ำใจอ้าวอ้าวเพื่อนบอกว่าดีซื้อจนลูกบอกแม่แม่กินอะไรของแม่เนี่ยเยอะแยะเหมือนอาหารเสริมสามหมื่นสี่หมื่นแม่ก็กิกนแม่นี่เชื่อคนง่ายจังนะ เอา้าก็แม่อยากหายเนาะแม่กินหมากเนี่ยน้ำหมากมันเกาะลำตังแม่ไปหาหมอป่ะประกันก็มีแม่หาหมอให้เขาล้างวัหมกไม่อาหรอกแม่เคยล้างทีนะเอาสายยางแห่เข้าก้นแม่ไปแล้วแม่ก็เต็งอย่างเงี้ยเ็งหมอบอกเป็นไรสักคนมันหนาวอย่างเงี้ยมันหนาวหนูใจจะขาดแล้วหมอก็เลยต้องหยุดทำใครไม่งั้นกลัวกลัวเราตายจนแม่มาเจอเนี่ย ของครูแม่หนิงเนี่ยโอ้โหตอบโจทย์บุญจริงๆเลยแบบว่าเนี่ยบุญที่ท่านได้ให้ชีวิตคนรอดตายให้คนนั่นแต่คนอยากจะรอดตายต้องเปิดใจกินของท่านมันไม่แพงแล้วมันคนลากยากสามารถจับต้องได้กินได้อย่าดูถูกว่าของจนไม่มีค่าของจนไม่มีคุณค่าไม่มีของราคาถูกไม่มีคุณค่าไม,มีความหมาย เราต้องเปิดใจบางทีไปรักษาหนะักสิบล้านยี่สิบล้านมีเงินหมอก็เอามาอยู่เปิดใจกินเขาที่ไม่ถึงพันนะ่ะกินดีแล้วเราจะได้อยู่กับลูกกับหลานต่ออีกแล้วของเขาก็ต่างประเทศรองรับของนะถ้าอยอยต่างประเทศไม่ผ่านนะไปขายต่างประเทศไม่ได้อันนี้ประเทศทั่วโลกรองรับนะ่ะกินเลยแล้วก็อยากจะฝากบอกฝากบอกแม่หนิงนะเจ้าของกิจการเราทำดี เราต้องเสมอต้นเสมอปลายเราต้องไม่ใช่ขายดีแล้วเรามาลดส่วนลดนู่นลดน,นี่อย่าทำทุกหม้อข้าวเองถ้าเราทําดีเราก็ต้องทําดีเสมอต้นเสมอไป